หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ วันนี้ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ จะนำพา ไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับ งานเผยแผ่ พุทธศาสนานะครับหกกรรมฐานของวัดบ้านเกาบอนะครับ ได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ ผู้ช่วยนพดลนะครับ หล่อพิเศษนะครับนี่
เราไม่เสียบ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์นะครับ ผู้เป็นเจ้าของรถนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เด้อ เป็นเจ้าของพาหนะนะครับ ส่วนผู้นี้นั่งอยู่ด้านหน้านะครับ คงจะประมาณจักทุ่มสิฮอดเฮ้
ว่าเกินทุ่มครับ
แมนอยู่บ่
อ่า
นะครับ หวังว่าไปที่นครพนมอากาศจะไม่หนาวเหมือนทุกปีนะครับ ไปทุกปีนี่หนาว เอ้าจะสินอนพักอยู่บุญอยู่บ่บัดนี้
ผมนอนมื้อเช้าผมยังสิมาใหม่
อื่นเสาร์จะสิมาเนาะ
ครับ
นะครับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ พร้อมด้วยแม่ค้าแม่ชีคณะสงฆ์นะครับ นั่งรถหกล้อนะครับ พาหนะ ใหญ่นะครับนำหน้าไปก่อนนู้นนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ประมาณต้นต้นมีนานะครับ ค่อยจะได้กลับมาที่วัดบ้านเกาบออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าลืม อะไรไว้บ้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้เป็นทั้งพ่อขาวเป็นทั้งโชเฟอร์นะครับนี่ขบวนของแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเกาบอนะครับคัดแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับ ออกงานเผยแผ่นะครับ ทั้งโชเฟอร์ทั้ง นะครับครูบาอาจารย์นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ เดินทางมาถึงวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อแล้วนะครับ มาเจอคณะช่างนะครับนี่ ทำกีนะครับนี่ ไม้ประดูนะครับ แต่ยังไม่ได้ลง ยูริเทนเนาะ เป็นขั้นตอนการขัดนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ไม่ได้ซื้อได้หาที่ไหนนะครับเนี่ย ไปเรียนไม่ได้ใส่ครับนี่วิชาเห็ดครับ เด้อนะครับครูบาอาจารย์นะครับ มีฝีมือนะครับ ทำงานเพื่อบวรพระพุทธศาสนานะครับนี่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่ารถหกล้อนะครับ ของวัดบ้านเก่าบอจะมาถึงก่อนก็ดีใจอยู่นะครับ แต่พอมาถึงแล้วปรากฏว่า <laughs> นะครับ ไม่เป็นดังที่คิดนะครับ นี่เด้อศาลา ปฏิบัติธรรมนะครับ ของวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุศรีสงครามนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับนี่ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ มาถึงก่อนเพื่อนนะครับ ตอนแรกก็ดีใจว่ารถหกล้อมาถึงก่อนนะครับ ท่านจะได้ลงสัมภาระไว้ก่อนนะครับ มาถึงแล้วก็จะได้ใช้นะครับ แต่ว่าด้วย ไม่รู้กรรมจัดสรรประการใดนะครับ มาถึงก่อนนะครับ สร้างดอกไม้หรือสร้างอย่างไรเนี่ย ทุกช่างเนาะ โยมที่มาจัดสถานที่ดีเนาะแต่ก่อนจะจัดสถานที่ก็เพิ่มพลังก่อนนะครับเนี่ย <laughs> ว่าแม่นดอกไม้ได้เหลียวมาใกล้ๆดอกไม้บ่นี่
ดอกไม้ค่ะ ค่ะ อันนี้ดอกไม้นะตุงค่ะ
โอ้จะประดับตุงนี่บ่
จ้า
ให้เลี้ยวขึ้นนี่แม่นบ่นี่
จ้า
นี่นะครับนี่มาแต่บ้านท่าบ่อนี่บ่นี่
อยู่นี่แหละค่ะ
บ้านท่าบ่อเองนะครับนี่ดูอาหารของบ้านท่าบ่อนะครับเน้นปลาเป็นหลักนะครับ ศรีสงครามบ้านท่าบ่อนี่จะเน้นเรื่องปลานะครับ
ในครัวกำลังทอดปลาส้ม
อ๋อปลาส้มนะครับดังที่สุดในโลกนะครับเนี่ย ปลาส้มอร่อยที่สุดในโลกนะครับบ้านท่าบ่อนะครับ นี่เด้อศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ วันที่สิบสี่นะครับพรุ่งนี้นะครับค่อยเป็นวันเปิดงานนะครับ นี่นะครับ กุฏิด้านหน้านี่นะครับใกล้ๆกับศาลาทำวัดสวดมนต์นะครับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครู นะครับ สิริปัญญาวิชัยนะครับจัดไว้ให้พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับค่อยสะดวกนะครับคนอายุมากนะครับ สะดวกแก่การเดินเหินนะครับทำวัดสวดมนต์ <laughs> เด้อนะครับ โอ้เพิ่งก็ดีใจแล้วอยู่ใกล้หม่องทำวัดนี่เนาะ นะครับเตรียมไว้ให้พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับตรง นะครับนี้นะครับหัวหน้าทีมงานเผยแผ่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ทำวัดสวดมนต์ทำ ศาสนกิจต่างๆนะครับ กับผมอาตมาภาพก็นึกว่ารถหกล้อมาถึงก่อนนะครับ แต่ว่าความจริงไม่ใช่นะครับ รถปิกอัพมาถึงก่อนนะครับ เมื่อก่อนเป็นศาลามุงหญ้านะครับ ศาลามุงหญ้าเมื่อก่อนก็จะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับศาลามุงหญ้า นะครับใช้หญ้ามุงนี่แทบทั่วอำเภอศรีสงครามนะครับ ทั้งไม้ไผ่ทั้งหญ้าแต่ว่ามันก็มีอายุการของมันนะครับเอาไปมาพระอาจารย์พระครูท่านก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นแบบมาตรฐานนะครับนี่ แต่ยังดำรงเสาไม้ ไม่ยังครับบัดนี้เสานี่
ครับ
ไม้สักล้วนๆนะครับเนี่ย
ครับมีไม้แดงเสริม
มีไม้แดงเสริมที ความกว้างนี่ซ้ำเก่าอยู่บ่ศาลานี่
ครับยี่สิบยี่สิบ
แต่ว่าเหลียวบ่มันคือจังกว้างกว่าสมัยตะกี้เนาะหรือมันคูนดินขึ้นบ่ฮึ
น้อยแต่ว่ามันมันมันสูงแล้วก็ ไอ้ช่องช่องกลางมันกว้างกว่า
อ๋อ
ครับมัน
แต่ เสาก็อยู่ระดับเก่าบ่ครับนี่
บอกครับขยับ
ตะกี้เสาอยู่พี่บ่
ครับแต่ก่อนแต่ก่อนช่องกลางเป็นหกเมตรแต่ว่าเดี๋ยวนี้สิบสิบสองเมตรครับ
มีหน้านะครับตรงกลาง โอ้ นะครับขยายตรงกลางออกนะครับจาก หกเมตรเป็นสิบสองเมตร นะครับนั่งยังไงก็ไม่สามารถบังเสาได้นะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ เทศมานี่จักปีแล้วครับเริ่มอันบูรณะนี่มานี่ประมาณช่วงไหนนี่
สองปีนี่
จากจากสังลาอันมุ่งยา
ปี
เมื่อก่อนมันจะเป็นหญ้านะครับเป็นศาลาหญ้าโอ้ย ถ่ายไว้อยู่นะครับแต่เป็นภาพเก่าๆสองปีที่ครับ สองปีที่สร้างนี่ติ ถึงอาจสูงถึงมูนี่แม่นเบิดละติครับ
ครับ
จากไม้ธรรมดาเป็นเหล็กเนาะบ้านนี้เนาะ
เป็นโครงเหล็ก
เป็นโครงเหล็กนะครับ สร้างสองหม่องในเทิงหม่องนี้เทิงกับอันโบสถ์บ้านวัดบ้านเกิดเจ้าของแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
สร้างคู่กันพร้อมกันเลย
ครับยังยังยัง
วัดวัดขามเปี้ย
ตัวตัวนั้นที่สร้างหลังอยู่ครับ
ขามเปี้ยน้อยหมดครับ
ครับครับ
หลังต้นจักหน่อยเนาะแต่ว่ากับ ใกล้ๆเคียงๆกันเนาะครับเนาะ
ตัวนั้นแต่ตัวนั้นจะแข็งแรงกว่า
อาจารย์พระครูท่านมีบารมีมากนะครับสร้างสองที่ ใกล้ๆเคียงๆกันนะครับ
ยังหมดแล้วครับผม
ยังสิประดับใส่อีก
รออยู่อยู่ทำเพียครับ
โอ้ยมามาวันใจเด้สลาใหญ่ๆนี่บ่ทายย่ำทำวัดสวดมนต์สิบ่นั่งอยู่ <laughs> เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าคณะแม่ชีแม่ขาวนะครับครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ รถหกล้อนะครับเดินทางมาถึงแล้วเด้อนะครับตอนแรกก็นึกว่ารถหกล้อจะมาถึงก่อนนะครับดีใจอยู่นะครับแต่เอาไปมาเป็น นะครับรถปิกอัพมาถึงก่อนนะครับรถหกล้อค่อยตามมาทีหลังนะครับ เด้อญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่ออุ่นใจได้นะครับแม่ชีแม่ขาวที่มาด้วยกันนะครับอยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะครับ <laughs> ถึงโดยความสวัสดิภาพนะครับส่วนครูบาอาจารย์นะครับเพิ่งจะมาถึงนะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เปิดงานปฏิบัติธรรมวันพรุ่งนี้นะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เด้อจะได้เข้าสู่ที่พักนะครับ โชคดีฝนไม่ตกตลอดทางนะครับ